ยินดีด้วยนะคะ พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวสวนชาวไร่ได้เฮแล้วค่ะคุณผู้ชม ยิ้มแก้มปิแล้วนะคะ รอการจ่ายเงินจากทางธนาคารธกสได้เลย ซึ่งล่าสุดมีแผนการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินอุทกภัยน้ำท่วม ด้านพืชออกมาแล้วนะคะ พืชไร่พืชผักไม้สวนไม้ยืนต้น รับสูงสุดไม่เกิน สามสิบ ไร่ต่อครัวเรือน แล้วก็กรมส่งเสริมการเกษตรโอนเงินให้กับทางธนาคารธกสจ่ายจริงโอนตรงเข้าบัญชีให้แล้ว แล้วก็มีแผนการจ่ายออกมาชัดเจน แยกเป็นรายตำบลรายหมู่บ้านด้วย แล้วก็วันที่ในการโอนด้วยค่ะ วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมสำหรับแผนการจ่ายเป็นจังหวัดที่ท่านรอคอยหรือไม่ติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้อัปเดตแผนตารางการจ่ายเงินอีกแล้วนะคะสำหรับการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมที่รอคอยกันมานานมากเลย ตอนนี้จะเข้าเดือนที่เจ็ดแล้วเพิ่งจะได้รับการโอนเงินค่ะ แต่อย่างไรรอมานานมากก็ร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะ วันนี้มีแผนการจ่ายของธกสสาขาเมืองพญาแลที่จังหวัดชัยภูมิมาฝากค่ะคุณผู้ชม เริ่มจ่ายเงินจนถึงวันที่ แปด พฤษภาคมเลยนะคะ ก็เริ่มกันที่วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ตำบลบุงคล้าค่ะ ก็จะมีหมู่บ้านบ้านกุดงงบ้านโนนแดง บ้านขวาวน้อย แล้วก็บ้านบุงคล้านะคะคุณผู้ชม ตามมาด้วยวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ตำบลบุงคล้าค่ะ ก็จะมีบ้านโนนหัวนา บ้านสัมพันธ์ บ้านหนองฉิม แล้วก็บ้านหัวนานะคะ ตามมาด้วยวันที่ ยี่สิบหก เมษายนที่ตำบลชีลองค่ะ ก็จะมีบ้านชีลอง บ้านกุดเหน่งนะคะ บ้านโนนว่านไพร บ้านใหม่ บ้านโนนดุง บ้านโศกน้ำขาว บ้านโปร่งเกต บ้านชีลอง บ้านท่าขามแปรค่ะคุณผู้ชม แล้วก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนเนี่ยก็จะเป็นที่ตำบลชีลองด้วยเช่นกัน ที่บ้านหนองสะ บ้านหนองบัวขาว บ้านหนองปลาโด บ้านหนองคล้า บ้านหัวหนอ แล้วก็บ้านหนองหว่าค่ะคุณผู้ชม แล้วก็วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ตำบลกุดตุ้มนะคะ กุดตุ้มเนี่ยจะจ่าย ยี่สิบแปด เมษายน แล้วก็ สอง พฤษภาคมค่ะ ยี่สิบแปด เมษายนเนี่ยก็จะมีบ้านผือ บ้านสะชัยน้ำนะคะ บ้านบะกาม บ้านโนนโพ บ้านกุดตุ้ม บ้านหนองเขื่อนค่ะ ส่วนวันที่ สอง พฤษภาคมก็จะมีบ้านหนองคอนไทย บ้านครูพัฒนา บ้านไผ่ล้อมน้อยนะคะ แล้วก็บ้านไผ่ล้อม รวมไปถึงบ้านหนองแวงด้วย และจะมีจ่ายอีกครั้งหนึ่งก็คือวันที่ สาม พฤษภาคมที่ตำบลหนองแซงนะคะ ตำบลหนองแซงเนี่ยก็จะมีบ้านหนองแซง บ้านกุดละแมนะคะ คุณผู้ชม บ้านปีคงคา บ้านห้วยหลัว แล้วก็บ้านกุดละลม รวมไปถึงบ้านโนนสมบูรณ์ด้วยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็วันที่ ห้า พฤษภาคมที่ตำบลโคกสูงก็จะมีบ้านโคกสูง บ้านโนน บ้านโศกตลับนะคะ บ้านห้วยยาง บ้านหนองสะโมง บ้านยางป่า แล้วก็บ้านห้วยตะแคงนะคะ ส่วนวันที่ แปด พฤษภาคมเป็นวันสุดท้ายก็จะมีการจ่ายเงินทั้งในตำบลในเมือง แล้วก็รอบเมืองค่ะของธกสสาขาเมืองพญาแลค่ะคุณผู้ชม นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝาก หากชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ